กินไข่เลยเป็นสีนี้ มาบุรีรัมย์ อันไหนสนามใช้เขตก่อนนะ
โอ้ยมีอยู่นี่ฝีมือสนามชัยเขตประเทศนี่
อันไหนสีสนามใช้เขตมาดิเนี่ย
แม่นปัดอยู่นี่
นี่สีสนามใจเกียรตินี่
นี่ย้อมสีธรรมชาติ
สีธรรมชาตินี่
ฮะ
เปลือก น้ำซี่เปลือกดูเปลือก
เปียกน้ำซี่นี่มันเป็นไม้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา
โอ้โห ลูกเบลเลอร์
40 บาทกินได้สาม
มีตัวนี้ แล้วก็สามตัว
ทำอะไรครับ เอากันออกเหรอ
มันดันออกครับ
โอ้
ดอกไม้ทุกชนิดมันจะเป็น เขาจะเป็นยาเป็นอาหารของเขาอะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรา มีอาหารให้ทุกชนิดเนี่ย อย่าง อันนี้กอยค่ะ อันนี้กอย ถุงละ50